ขาตัญจา นะมามิ
การได้นั่งมองอย่างนี้เรียกว่าทัศนานุตริยะการเห็นอันน่าอัศจรรย์ นะบางคนนั้นซื้อตั๋วเป็นพันเป็นหมื่นเพื่อดูการแสดงของนักร้อง ชื่อดังก้องโลก อันนั้นเป็นการเห็นธรรมดาเห็นและกิเลสฟุ้งการเห็นแบบนี้เรียกว่าทัศนานุตริยะการเห็นที่กิเลสสงบคุ้มที่สุดในบรรดาการเห็นเป็นการเห็นที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคุ้มที่สุด ค่ารถมาอินเดียประมาณ 30,000 40,000 50,000 ถือว่าคุ้มมากในครั้งหนึ่งในชีวิต นะถ้ามีพอมีเงินเหลือก็ให้มาเที่ยวทำบุญแบบนี้
จงสำเร็จแก่ข้าพุทธเจ้า อันเป็นผู้มีบุญบารมี
นี่คณะของเราพระอาจารย์คณะของเรา
บริวาร
นำโยมอธิษฐานจิต
พร้อมไปด้วย
ส่วนตรงนี้อีกคณะหนึ่ง เพิ่งมาเมื่อกี้ มาจากเมืองไทยเหมือนกันนี่แหละ ก็อีกคณะหนึ่ง และอีกคณะหนึ่งบังพระพุทธบังอยู่ พระพุทธองค์นี้บังอยู่ ถือเป็นมงคลอย่างยิ่งมาประชุมในองค์สี่ จริงๆตอนนี้มีอยู่สี่คณะอีกคณะหนึ่งเอารวมกันกลายเลยเห็นเป็นสามคณะ
เวียนทำประทักษิณนะ สถานที่พระองค์ทรงตั้ง พุทธรูปนี้